สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอามือถือของ True Move H มารีวิวนะคะ ซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เขาจัดโครงการมือถือเครื่องเก่าแลกมือถือเครื่องใหม่นะคะ โดย True Move H เขามีเงื่อนไขอยู่ว่า มือถือรุ่นไหนยี่ห้ออะไร ระบบอะไรก็ได้ เป็นจอสีจอขาวดำก็ได้ แต่ว่าเครื่องต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ หน้าจอไม่แตก แบตเตอรี่ยังอยู่ครบ และสามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ แล้วก็ใช้อะไรบ้าง ก็มีสำเนาบัตรประชาชนหนึ่ง หนึ่งใบนะคะ แล้วก็เงินจำนวน สองร้อย บาท ซึ่ง สองร้อย บาทเนี่ยเขาก็จะเติมกลับมาเป็นค่าโทรให้กับเจ้าของเครื่องเจ้าของเบอร์นะคะ มือถือที่เขาเอามาให้แลกเนี่ย ชื่อรุ่น True Super One นะคะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักคุณสมบัติของเจ้า True Phone รุ่น Super One ก่อนนะคะ โดยเขาบอกว่ารองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้น ใช้ความถี่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะคะ หน้าจอไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ เป็นหน้าจอธรรมดา ตัวนี้ไม่ใช่เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ แต่เป็นน้องๆสมาร์ทโฟน ปุ่มไม่ใช่เป็นระบบสัมผัสสไลด์ไปสไลด์มาได้นะคะ เป็นระบบ button ค่ะ ปุ่มกดธรรมดา มีบลูทูธ แล้วก็รองรับสามภาษา คือภาษาไทย รู้สึกว่ามือจะสั่นนิดนึงนะคะ ขอ ขอโทษด้วยนะคะ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาพม่า แล้วก็สามารถฟังวิทยุได้ แบตเตอรี่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่ อันนี้สามารถเล่น Facebook ได้ มีกล้องถ่ายรูปซึ่งเป็นกล้องหลัง ความละเอียดอยู่ที่ สามแสน นะคะ สามแสน พิกเซล หรือเรียกกันโดยทั่วๆไปก็คือ ศูนย์จุดสาม เอ็ม พี ละค่ะ สามารถดูทีวีได้ โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ของ True Move แล้วก็เล่น YouTube ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ความละเอียดของหน้าจอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คูณสองร้อยยี่สิบ พิกเซลนะคะ แรม หกสิบสี่ เมกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ ค่ะ เดี๋ยวก็ไปต่อกันที่ระบบปฏิบัติการภายในกันนะคะ ไปดูกันว่าในตัวเครื่องมีอะไรเล่นกันบ้าง ค่ะ ภายในกล่องนะคะ เขาก็จะมีหูฟังมาให้ลักษณะอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะ มีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟบ้านให้หนึ่งตัว แล้วก็มีสาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จหนึ่งอันนะคะ ไม่มีฟิล์มกันรอยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องก็จะเป็นตามภาพเลยนะคะ หน้าจอสองนิ้ว ระบบไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ เป็นระบบปุ่มกดธรรมดา แล้วข้างหลังก็จะมีลำโพง แล้วก็มีกล้องหนึ่งตัว ความละเอียดอยู่ที่ สามแสน นะคะ ด้านบนก็จะมีปุ่มไฟฉาย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีที่เสียบ ที่เสียบสายชาร์จนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เราก็มาดูภายในตัวเครื่องนะคะ ว่ามีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง อันนี้ถ้ากดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งจะเริ่มหัดเล่น ก็มีเมนูต่างๆ มีเมนูการโทร รายชื่อ อินเทอร์เน็ต YouTube ข้อความ มัลติมีเดีย Organizer มัลติมีเดียก็จะมีวิทยุ เอฟ เอ็ม บันทึกวิดีโอ อัลบั้มภาพ เครื่องเล่นเสียง เครื่องเล่นวิดีโอ เครื่องบันทึกเสียง อีบุ๊ก เกม เกม มีเกมอะไรให้เราเล่นบ้าง มีผู้รักษาคลังสินค้า แล้วก็เกมงู ไปดูนะคะ อ๋อ เหมือนสมัย สามสามหนึ่งศูนย์ เลยค่ะ ค่ะ ไปดูตัวอื่นต่อกันดีกว่า มี อีบุ๊ก นะคะ อีบุ๊ก ไม่มีอะไร เป็นโทรศัพท์ของคุณพ่อ แล้วก็ Organizer มีอะไรบ้าง มีการจัดไฟล์ เครื่องคิดเลข นาฬิกา ปฏิทิน สิ่งที่ต้องทำ นาฬิกาทั่วโลก ก็ตามนี้ค่ะ โทรศัพท์ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูป นะคะ แล้วก็ไปดู YouTube กัน ใช้เวลาโหลดพอสมควรนะคะ แต่ก็ เล่นได้อะค่ะ ก็ยังงงๆอยู่นะคะว่า จะเปิดยังไงดี ตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน ในวิดีโออะรู้สึกว่าเออหน้าจอมันก็ใหญ่ดีนะ แต่ว่าตอนถ่ายเนี่ย เพ่งมาก หน้าจอมันเล็ก ครึ่งหนึ่งของที่ว่า ครึ่งหนึ่งหรือเปล่า ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะที่ของที่ใช้ที่ใช้อยู่ เพราะว่าที่ใช้อยู่เนี่ย ก็ เป็นที่ใช้อยู่ก็จะเป็นหน้าจอ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ แต่ตัวนี้มัน สอง นิ้ว มันก็เล็กนิดนึง นี้ระหว่างรอมันโหลดนะคะ ก็ตอนที่ถ่าย ถ่ายเนี่ยก็ ก็ ก็คือ เล่นเล่นลองเล่นเล่นก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนิดนึงก็ ก็รู้สึกว่ามัน อืม มันถ้าเกิดให้เราไปแลกฟรีอย่างเงี้ย เราเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนสมัยใหม่แล้ว โลก โซเชียลมีอิทธิพลกับเราเยอะแล้ว จะให้เรากลับไปใช้หน้าจอสองนิ้วเนี่ยมันก็ จะไกลอยู่นะคะ แล้วไม่ใช่ระบบทัชสกรีนด้วย แต่สำหรับคุณพ่อก็คือเอามาก็แค่โทรเข้าโทรออกไอ้ YouTube หรือว่า Facebook ละ Facebook อะไรอย่างเงี้ย เขาเล่นไม่เป็นหรอกค่ะ ถ้าอย่าง ก็เอาเขาเอาโทรศัพท์เครื่องเดิมนะคะ ที่เป็นจอขาวดำอะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วไป ไปแลกมา นี่เราก็เปิด YouTube กันได้แล้วนะคะ มาดูกันว่าเขา โหลดนานไหม ก็โหลดนานสักพักใหญ่ๆเนื้อนะคะ มาแล้วค่ะ ก็เล่นได้ดีค่ะ แต่ว่า มันจะจอเล็กไปนิดนึง ถ้าให้เลือกนะคะ ขอ ดูทีวี จากจอทีวีที่บ้านดีกว่า แล้วเราก็ไปดูตัวอื่นกันต่ออีกนะคะ ดูทีวีที่ของทาง True Move S มาติดมากับเครื่องนี้บ้าง กดปุ่มกดผ่าน ช่องทางที่เขาเอามาให้นะคะ ดูช่องสาม แล้วก็ เลื่อนลงมาใช้ปุ่มเลื่อนนะคะ ดูทีวี บัฟเฟอร์แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ ใช้มือถือ เครื่องที่ว่าซื้อมาใหม่ถ่าย ตัว Acer Acer อะไรนะ lava iris เจ็ดศูนย์แปด อะค่ะ แล้วก็ กลับมาที่มือถือ True Move ใหม่นะคะ ก็เล่น Facebook ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละ มันหน้าจอมันเล็ก ไม่ถนัด แล้วคุณพ่อก็ไม่ได้เล่นด้วย แล้วก็มี เอส เอ็ม เอส อะไรพวกนี้ค่ะ มีรายชื่อ มีแบ่งกลุ่มได้ด้วยนะคะ ก็คงจะมีเท่านี้ละค่ะ ก็มีปุ่ม เอช ที วี ที่ว่าเป็น ดูดูทีวีทางลัดได้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่สละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆมาดูพิมพ์รีวิวโทรศัพท์มือถือของ True Move S กับโครงการมือถือเก่า แลกมือถือใหม่ สามG ของ True Move S นะคะ ถ้ายังไง มีข้อสงสัยยังไง มีอะไรจะสอบถามสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องที่พิมพ์ใช้เองนะคะ เป็นเครื่องที่คุณพ่อใช้ ส่วนเครื่องที่พิมพ์ซื้อมาใช้ใหม่ แล้วก็ เป็นเครื่องสำรองของตัวสมาร์ทโฟนตัวหลักที่ว่าเอาส่งศูนย์ซ่อมมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวนั้นตัว เอ เอส Super Combo Lava Iris เจ็ดศูนย์แปด ซึ่งก็ได้รีวิวไว้แล้วนะคะ ใน Channel นี้นะคะ อันนั้นก็คือตัวเนี้ย ตัวที่เป็นตัวถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอคลิปอันนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายภาพอันนี้ ก็ตัวนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะใส่ ถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนใจมือถือตัวที่ว่าเป็น Lava Iris เจ็ดศูนย์แปด เนี่ย ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะคะ ก็ไปดูกันได้ ราคาก็ สามพันเก้า เอ้ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เป็นราคาเต็ม แต่ว่าถ้าเกิด เราเป็นลูกค้า เอ เอส เดิมอยู่แล้วเนี่ย สามารถกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ชาร์ปดูว่าเราจะได้ส่วนลดในการซื้อหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ย ได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ สำหรับการซื้อ ส่วนของของพิมพ์เนี่ย พิมพ์ลองกดเบอร์เก่าอะดูนะคะ ได้ส่วนลด ห้าร้อย บาท อันนี้เขาก็จะดูเกรดของลูกค้าแล้วมั้งคะ ค่ะยังไงฝาก กดติดตามช่อง แล้วก็ ฝากถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีอะไรมาใหม่ๆ หรือว่าซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่มา หรือว่าเครื่องเก่าซ่อมมาเสร็จแล้ว ก็จะมารีวิว แอปพลิเคชันตัวที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ ใช้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมีสอนเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็คอยติดตามละกัน สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ